ลุงพลป้าแต๋นร้องไห้โฮ ไอซ์สารวัตรถูกเรียกตัวกลับ ล่าสุดทำเอาชาวกกอกรู้สึกใจหายเป็นอย่างมาก หลังจากที่ไอซ์สารวัตรนักข่าวคนสนิทที่ติดตามข่าวน้องชมพู่อยู่ในพื้นที่จนกลายเป็นที่รู้จักของชาวบ้าน และได้ใกล้ชิดกับลุงพลมากที่สุด ซึ่งยาวนานกว่า สาม เดือนที่ได้ใกล้ชิดกับชาวบ้าน ล่าสุดไอซ์สารวัตรถูกเรียกตัวกลับกรุงเทพด่วน ทำเอาชาวบ้านต่างพากันทำพิธี ผูกแขนอวยพรให้กับหนุ่มไอซ์สารวัตรอีกด้วย ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความตกใจและพากันใจหาย ทำเอาลุงพลกับป้าแตนนั้นถึงขั้นกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เพราะอยู่กันมาด้วยความผูกพันหลายเดือน แต่สุดท้ายงานเลี้ยงก็ต้องมีเลิกราเป็นธรรมดา ส่วนรายละเอียดที่น้องไอซ์ต้องกลับกรุงเทพคงต้องรอทางผู้ใหญ่ออกมาชี้แจงต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ